โอ้ชนได้แล้ว
มาแล้ว
ว้าว
มา คุยผ่านซ่อมา
แล้วเราจะได้ยินได้ยังไงอ่ะ
เราจะได้ยิน
คุยผ่านซ่อสวัสดีค่ะ
ยายแกน
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ออมโผล่หน้ามาหน่อยออมโผล่หน้ามาหน่อย
สวัสดีค่ะ
กินหมูกระทะไหม
ใช่ นี่จะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยว
นี่
เปิดเบา
ฮัลโหล
ต้องนี่เหรอ
น้องเจนนี่
นี่เสียง
น้องบูม น้องแกน น้องยิว บอกเลยว่าทุกคนมารวมตัวกันนะจุดเนี้ย เพราะเริ่มจากที่พวกเราทั้งหมดไปเจอกันที่บ้านน้องเจนนี่ แล้วก็เราอ่ะได้แบบอยู่ในประสบการณ์อยู่ด้วยกัน ร่วมกันลุ้น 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 ร่วมกันเอาใจช่วยกัน แล้วพอในวันนี้เราอ่ะได้มารวมตัวกันอีกที แล้วก็มาคุยกันว่าเฮ้ยเราโคตรขอบคุณเจนนี่เลยอะว่าในวันนั้นน่ะที่พวกเราอ่ะได้ไปเจอเจนนี่มันทำให้พวกเราอ่ะได้เปลี่ยนชีวิตหมดเลย แล้วมันก็วันนี้เราก็ได้มารวมตัวกันอีกที แล้วตอนแรกก่อนที่จะชนจอก็คือร้องเพลงขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยอยากให้เจนนี่ได้มาร่วมฟังกันจังเลย ก็เลยเกิดเหตุการณ์พี่เชนชนจอเจนนี่วันนี้นะคะ พวกเราขอบคุณมากๆที่เจนนี่ได้สร้างปรากฏการณ์การทำให้ออนไลน์มันกลับมาคึกคักอีกครั้ง
ขอบคุณนะ
เนี่ยทุกคนคือแบบเนี่ยอาตุ๋ยน้องท่าน้องออมเนี่ยค่ะ แล้วก็พี่เชนเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะน้องเจมแฟนพี่เชนก็เนี่ยมาร่วมกันแบบมานั่งคุยกันถึงบรรยากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ร้องเพลงกันกินหมูกระทะกันบ้านพี่เชนค่ะ
ถ้าไม่มีบ้านเจนนี่วันนั้นเราไม่มีการมานั่งแบบนี้แน่นอนเลยเนาะ
ขอบคุณน้องเจนนี่มากๆ
น้องนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคิดถึงนะยายบูม
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆจริง
เพราะว่าบูมใช้ทุกวัน
ไม่แล้วที่สำคัญก็คือที่อยากจะบอกกับ ที่อยากจะบอกกับน้อง ที่อยากจะบอกกับน้อง ที่อยากจะบอกกับน้องเจนนี่ก็คือว่าเราต้องเฮิร์บก็คือ เชื่อว่าน้องเจนนี่ต้องสู้กับอะไรต่างๆ มากมายเนาะคือนอกจากที่ว่าจะให้แบบเราไปขอบคุณแล้วก็อยากจะให้กำลังใจเจนนี่ด้วยนะ
อืม
ไม่ว่าจะอะไรเราความตั้งมั่นในความตั้งใจดีอะเชื่อว่าน้องเจนนี่จะผ่านมันไปได้แล้วพวกเราก็เป็นกำลังใจให้ก็เลยเดี๋ยวน้องออม เร็วๆพี่ทอง
มีอะไรบอกพี่เลยพี่จะเป็นโล่กำบังให้เจนนี่แล้วก็ยิวเองไม่ต้องกลัวนะลูกนะ พี่ I'm take your side แบบซ้ายสุดเลยไม่ต้องห่วงนะลูกนะ
เพลงขอเพลงใช่ไหมคะ
ใช
ค่ะ
เอาเพลงอะไรคะ
่ เมื่อกี้ที่ออมเขาเตรียม
ให้หนึ่งเพลงให้หนึ่งเพลงน้องออมอยากร้องเพลงให้ทุกคนนะ
ไม่ทุกคนสิทุกคนเลย
พี่ด้วยอ่ะ
อ่ะ
มา
มีเพลงที่เราจะขอมอบให้น้องเจนนี่นะคะ
มอบให้
น้องยิว น้องบูม แล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่สู้กันเต็มที่นะคะ
เจนนี่สู้ไปนะเธอตั้งมั่นในความจิตใจดีอ่ะต้องผ่านมันไปได้
การเกิดขึ้นของปรากฏการณ์ของเจนนี่ครั้งนี้บอกเลยว่ามันได้เปลี่ยนโลกออนไลน์
อ้อมเหรอ
ขอบคุณเจนนี่นะครับที่มอบชีวิตใหม่ให้พวกเราทุกคนนะ
ขอบคุณน้องเจนนี่มาก
วันนี้น้องออมเป็น
ขอบคุณค่ะ
เจ้าของฟินบิวตี้แต่เพียงผู้เดียวด้วยนะครับ ยังไงฝากอุดหนุนด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เจนนี่พูดอะไรหน่อย
รักมากๆนะสู้มากๆนะลูกนะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
สู้มากๆนะเราจะเป็นโล่กำบังให้
ว่าเจน
เลย
เจนนี่นะ
นี่เข้มแข็งนะเราก็รู้ว่าเดี๋ยวเจนนี่ก็จะผ่านมันไปได้แต่ว่ารู้แหละว่ายังไงแล้วอะข้างในมันคงแหลกสลายในความตั้งใจที่จะทำวันนี้ก็แค่ว่าพวกเราจะบอกว่าสิ่งที่เธอทำแล้วอะมันดีเสมอไม่ต้องคิดเยอะ
แล้วก็สำหรับคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ทุกคนนะคะแม้ว่าการที่ได้ไปออกกับเจนนี่มันคือความคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงก็ตามเมื่อเราอ่ะได้กลับมาต่อยอดของเราคนได้รู้จักแบรนด์เรามากขึ้นคนมาดูไลฟ์เรามากขึ้นคนได้รู้จักเรามากขึ้นมันเกิดจากที่น้องเจนนี่ได้ทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นผู้พี่ที่ได้ทำแบรนด์ออนไลน์ทุกคนขอบคุณมากจริงๆรวมถึงแม้ว่าทุกคนที่ได้ออกน้องเจนนี่ไม่ว่าจะแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ชีวิตทุกคนเปลี่ยนหมด ขอบคุณนะคะและขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
สู้ๆนะเดี๋ยวรอเชียร์น้องแกนต่อนะ
เป็นกำลังใจ
อ๋อเคลียร์ใจด้วยไอ้เรื่อง
เป็นกำลังใจ
นี่
ของยกเลิกไม่ต้องคิดเยอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยว
ไม่ต้องคิดมาก
ะ
ค่อยว่ากัน
ไม่ต้องคิดมาก
ขอเชียร์น้องแกนต่อนะรู้ว่าแอร์เย็น
น้องแกน
สู้สู้
บ้านเจนนี่แอร์เย็นระวังนะ
บ้านเจนนี่ไอเย็นมาก
สู้
น้อง
ปิดนะ
สู้สู้สู้
แกน บ้านเจนนี่แอร์เย็นมากสู้ๆนะน้องแกน
ไม่มีขายของแล้วตอนนี้
แก
น้องแกนสู้ๆเจอกันโอเค
เรียบร้อย
ขอบคุณมากนะ
สู้ๆนะน้องเจนนี่ขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะ เชื่อว่าเธอจะผ่านมันไปได้
ไม่ให้เจนนี่พูดเหรอเราไม่ได้
พี่
เจนนี่
ยินเสียงเลยอ่ะเสียงเจนนี่อ่ะ
เออเราให้เขาพูดบ้างสิ
ไปเดี๋ยวฟังอย่างเดียว
ปิดหลัง
เออให้เจนนี่พูดหน่อยเจนนี่
ไปเจอกันจ้า
เอาแบบ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย
เอาไม่ได้ฟังเลยเหรอ
ฟังของตัวเองไป
เดี๋ยวเราฟัง
ได้ยินไหมคะพี่
ได้ยินจ้ะ
ของยูก็ขอบคุณนะคะที่มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ไปด้วยกัน
ได้ยินค่ะ
คือหนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า ทุกครั้งที่หนูทำอะหนูทำด้วยความตั้งใจมากๆหนูแบบ
ต้องปิดไมค์ฝั่งเราต้องปิดไมค์ฝั่งเรา
อดหลับอดนอนแบบว่าไม่ได้เล่นกับลูกเลยนะคะเพื่อให้แบบให้ทุกคนได้มาเจอกันให้เราได้แบบมาแบบว่า
ต้องปิดไมค์ฝั่งเรา
ให้เราแบบมีความสุข
ปิดไปแล้ว
แต่ว่าบางทีมันก็แบบมันก็มีบางช่วงนะที่แบบน้อยใจว่ามันดราม่ามันเยอะที่หายวะหรือว่าทำอะไร แต่ว่าสุดท้ายอ่ะผลลัพธ์ที่ออกมามันแบบมันดีมากค่ะหนูภูมิใจที่พี่ได้สร้างปรากฏการณ์นี้อะไรขอบคุณพี่ๆนะคะ แล้วก็ อยากให้พี่ๆมาอีกนะพี่เชนพี่ออมพี่เมย์ทุกคนเลยอยากให้มาอีก
พี่ยิววันนั้นก็ขอบคุณมากนะ ไม่เคยเห็นเลยว่าพี่ยิวจะแบบว่าเต็มที่ขนาดนี้
ยิวพูดหน่อยจ้ะยิวพูดหน่อยจ้ะยิวหน่อยพูดก็คือตามนะครับ
ขอบคุณบูมด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าพวกเรามีอะไรที่พวกเราช่วยได้นะคะ น้องเจนนี่ก็บอกได้เลยนะคะ
ได้เลยหนูซึ้งใจมากเลยแบบเสียสละ
support เจนนี่นะ
support ที่เจนนี่
support นะคะ
support ที่เจนนี่ support มากๆ
support นะ
หวังว่าจะได้ยินนะ
ขอบคุณนะ support นะ
ขอบคุณนะ
น้องแกนโซ่โซ่
น้องแกนสู้
น้องแกนกั้นหายใจเลยนะน้องแกนกั้นหายใจเลย เชื่อพี่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะคะพี่
สรุปยก
เออลองไปเลย
เอาจริงนะไอ้เรื่องเงินมันก็ส่วนหนึ่งพี่แต่ว่าความสุขที่มันเกิดขึ้นอะมันเยอะแต่ว่าพอคิดไปคิดมาแบบ เวลาที่เราโดนดราม่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราอยากแบบเอาเวลาบางทีก็เอ็นดูลูกเราอะเนาะเหมือนตัวเล็กอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้อุ้มเขาเลยอะใจ
ใจเลยอ่ะนี่แค่ห่างมาวันเดียวยัง
แต่มันเนี่ยบอกพอจะลงเลยก็คือเนี่ยพี่ๆก็รอกันอยู่คนทั้งบ้านก็รอกันอยู่อะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบทำให้ดีที่สุดคือ มันเหมือนเราเอาเวลาส่วนตัวมาใช้ตรงนี้เยอะมากอะคือจริงๆเรื่องเงินอะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือหนูรับงานมาแล้วหนูจะขึ้นไลฟ์วันไหนก็ได้หนูจะลงเที่ยงคืนหนูจะลงตี 1ก็ได้แต่บางวันหนูก็ลงลากไปตี 5ตี 6เพราะว่าหนูอยากให้แบบทุกแบรนด์เติบโตจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาบางทีแบบดราม่าได้หลายชั่วโมงเงี้ยเราก็คิดถึงลูกนะเพราะว่าเวลาเรากอดลูกเราก็จะหายเหนื่อยใช่ไหมแต่มันกลายเป็นว่า ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาอ่ะมันคือช่วงเดียวมันคือครั้งเดียวเพราะเขาเป็น2 เดือนแค่ครั้งเดียว3 เดือนแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้เลี้ยงเขาอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกน้อยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือทำด้วยความเต็มใจมากๆอยากให้เห็นถึงความตั้งใจนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
เจริญเจริญลูกเอ้ย
เก่งมาก
ขอบคุณมากๆแล้วพี่ๆก็รอ
จะเข้าใจแล้วลูกๆจะภูมิใจมากที่แบบทั้งพ่อทั้งแม่แบบเก่งมากๆเลย แล้วก็พาวเชื่อว่า เจน กับพี่น้องยิวอ่ะคือแบบ เป็นสุดยอดอ่ะ สุดยอดคุณพ่อคุณแม่
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะเอากดให้พี่